หวังไล่โชว์
ครับ สวัสดีครับ เอ๋ครับ ฉายาลูกก้านข้อนะครับ ตามคอนเซปต์ Supra ครับ
Come my lady, come, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Come
ลูกก้านข้อฉายามาจากหนังสือ เอ็กซ์ โอ Motorsport ฮะ ที่รุ่นพี่ที่เป็นช่างกล้องก็เป็นคนตั้งให้ครับ เพราะว่า ทำเครื่องตัวนี้มีชุดลูกสูบก้านสูบแล้วข้อเหวี่ยงครับ ก็เลยเรียกกันว่าลูกก้านข้อครับ
There's nothing that I won't try. Butterflies in
ครับตามที่สัญญาครับที่แล้วจะเอา Supra มาให้เพื่อนๆได้เห็นกันครับ ก็เพิ่งเสร็จมาหมาดๆเลยฮะ ญี่ปุ่นมาจูนให้เรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ ครับแนะนำรายละเอียดของรถ Supra นะครับ เริ่มจากชุดแต่งก่อนเลยครับ Top Secret จี ที สามร้อยนะฮะ Wide Body ทั้งคันนะครับ แล้วก็มาที่ ระบบเบรกของรถคันนี้เริ่มที่ Endless นะฮะ คู่หน้า หก pot หลังยัง standard อยู่นะครับ ล้อเป็น Volk Racing จี ที เอ็น นะฮะ ยางหน้า Dunlop Direnza ตัวใหม่ล่าสุด สองหกห้า สามสิบ ห้าสิบแปด นะฮะ แล้วก็ยางหลัง เป็น สองเก้าห้า สามสิบ สิบแปด นะครับ ปีกหลัง จี ที ของ Top Secret มีกล่องแบตเตอรี่ เอ อาร์ ซี อินเตอร์หน้าของ Geddy นะฮะ เอ่อฝากระโปรงก็ Top Secret ทั้งคัน กระจกข้าง Ganador มีท่อไอเสียทั้งเส้นนะฮะ เป็นของ เอช เค เอส เป็น Hyper Carbon นะฮะ หม้อคาร์บอน มี diffuser อยู่ข้างหลังนะเป็นแผ่น รีดความเร็วของลมนะครับ ช่วงล่างเป็นของ เอช เค เอส Hyper Max ทู ครับ
You know it. It's a crazy, crazy world playing crazy, crazy shit on this crazy radio. I'm really sick of it. I'm a crazy, crazy man with a crazy, crazy plan to destroy all you crazy ass wanna be
ประสบการณ์กลางคืนเอา ที่อันตรายอันตรายเลยนะฮะ ชอบ Midnight Racing ฮะ แต่ไม่ขับแล้ว เพราะว่าเคยเกิดอุบัติเหตุหลายคันแล้วฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ความเร็วปลายทุกคันที่ใช้มามีคันนี้ ที่ชอบมาก แล้วยิ่งวิ่งตอนกลางคืนนี่ยิ่งชอบมากคันนี้ฮะ ประสบการณ์ที่ขับคันนี้มาไม่เคย ต่ำกว่าสามร้อย feeling ตอนกลางคืนสงบ คนน้อยวิ่งสบาย ขับได้เรื่อยๆฮะเหยียบเท่าไหร่ก็ได้ ประสบการณ์ต่างประเทศก็มีฮะอยู่ต่างประเทศนี่ใช้ Skyline สามสาม จี ที อาร์ ฮะ ก็จะเป็นแข่ง Midnight Racing เหมือนที่แข่งในกรุงเทพนะฮะแต่ว่าเขาจะไปแข่งบนเขาจะดูความปลอดภัยจะดูดีกว่าแต่อันตรายตรงที่ว่าเราไม่รู้โค้ง อ่าครับอ่าเดี๋ยวมาพูดถึงภายในกันนะครับ ของรถเอ๋นะครับ มีเด่นๆเลย จะพบกับคู่หน้าก่อนเลยเบาะครับ แล้วก็คู่หลังเบาะคนนั่งนะฮะจะเป็น Recaro Tomcat ครับ พื้นหลังก็เป็น Tomcat ทั้งผืนเอ๋สั่งตัดเย็บใหม่นะฮะ แล้วก็จะมีเด่นๆคอนโซลเป็นลาย Kevlar ทั้งอัน อันนี้เป็น Kevlar เป็นชุบนะฮะ ไม่ได้เป็นลายสารที่จะไปทำเป็นไฟเบอร์ขึ้นมานะครับ พวงมาลัย ที อาร์ ดี ที่เห็นอยู่ตรงนี้มีแอร์แบ็กปลอดภัยฮะนี้ ส่วนมาตราเกวัต หกตัวเจ็ดตัวรวมกล่องด้วยทั้งหมดก็เป็นของ Defi หมดเลย มี ปรับ boost ไฟฟ้าของ Geddy Perfect D นะฮะ แล้วก็ตัว timer ของ เอช เค เอส หนึ่งชุด แล้วก็มีสายเข็มขัดนิรภัยครับเพื่อความปลอดภัยนะตอนนี้ของ เอฟ ไอ เอ นะครับ เป็นของทากาตะครับสี่นิ้วฮะอันนี้ครับ แล้วก็มีหัวเกียร์ ไทเทเนียมของ เอ อาร์ ซี ทั้งชุดครับผม แล้วก็ที่เห็นอยู่เด่นๆ ก็มีกล่อง F C O N V Pro ฮะจูนมิสเตอร์โคยาม่าของจุงนะครับ เสร็จต่อไปคุยกับทางจุงนะครับ คือ ตอนนี้เทอร์โบเป็น สี่แปดแปด สามแปด จี เค นะฮะ เอ๋มีโครงการอีกไม่เกิน สี่ห้า เดือนข้างหน้านี่คือจะทำเป็น twin turbo นะฮะ ใส่ ศูนย์เจ็ด ยี่สิบห้า จี ตาม step ญี่ปุ่นเลยฮะ top speed สี่ร้อยสามสิบ ที่ทำได้ก็คือจะทำตามเขาเลยฮะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ความเร็วที่ญี่ปุ่นทำได้นะ แต่เอ๋คงไม่ทำตามเขาหรอก อันตรายมาก step นั้นที่ญี่ปุ่นทำอยู่ พันสองร้อย แรงม้าครับ เทอร์โบสองลูก แต่ ตอนนี้เอกกำลังชั่งใจอยู่ว่าที่คุยกับทางมิสเตอร์โคยาม่าคือฝากระโปรงบานนี้ใช้ไม่ได้ เอ๋คือเอ๋เสียดายของอันนี้ฮะ เพราะว่าเทอร์โบลูกที่สองที่จะมาตั้งไว้ จะสูงกว่าลูกเทอร์โบแรกประมาณสามนิ้วฮะ ทำให้ฝากระโปรงต้องปูดขึ้นมาฮะ เอ๋เลยยังเสียดายอยู่ว่าเพิ่งจะสั่งมาใหม่ๆจะหาวิธีทำให้มันเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่ครับ อ่า step เอ๋เลย เครื่อง เจ็ดหลักครับ เอาแล้วก็ชุดแต่งอีก อีกหกหลักครับก็ถ้ารวมๆแล้วก็คือ ก็เลขเจ็ดหลักเลย <laughs> แพงแพงเหมือนกันนะแต่ว่าได้กลับมาแล้วภูมิใจตัวเองเหมือนกันคุ้มค่าครับเออเอ๋ก็เป็นคนชอบแต่งรถนะฮะอ่าแล้วก็สนุกกับการแต่งรถตลอด แล้วก็เรื่องการใช้ความเร็วทุกอย่างเอ๋ ชอบมันมาก อ่าแต่ก็อยากฝากเพื่อนๆว่าให้ รักษาความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นบนท้องถนนด้วย แล้วก็อยากให้ตอนนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเลยยิ่งตำรวจมีกล้องจับความเร็วแล้วก็ อาจทำให้ คุณเสียเงินโดยคุณไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ปลอดภัยกับผู้อื่นที่ขับบนท้องถนนด้วยนะฮะแล้วก็ เอ๋อยากจะฝากบอกเพื่อนๆ ถ้าเกิดจะเข้ามา สังสรรค์กันตามกลุ่มเพื่อนๆเว็บใหม่นะฮะอันนี้ตามหน้าที่ติดกระจกไว้เลยนะฮะ สยามสแควร์ ดอท เน็ต นะฮะโดยเฉพาะคนขับซูเปอร์นะฮะ มี meeting ทุกเดือนอยากให้เชิญมาคุยกันมาพบกันจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆกันในวงการ จะได้สนุกมีเฮฮากันตลอดเวลานะครับ